ก็ใกล้สงกรานต์แล้วนะ เฮียต้อยจะจัดชุดให้ก็สองชุดนี้ก็เป็นชุด18โครงปั๊มนะถ้าลูกค้าชอบนุ่มลอยๆก็ตัวนี้จะเป็นออเดอร์6ถ้าลูกค้าชอบหนักๆแน่นๆตรงสไตล์รถแห่นะก็ต้องเป็นตัวด้านซ้ายมือเป็น BV นะแต่ว่า2ตัวเนี้ยตู้2ตัวเนี้ยโดนน้ำไม่ได้นะเฮียต้อยใช้ไม้20มิลทำเป็นโครงปั๊มแม่เหล็ก220ของแบรนด์นากาชิไว4ก็1,000 วัตต์นะ1,000 วัตต์แต่เสียงกลางตัวนี้จะพิเศษหน่อยโดนน้ำได้เสียงกลางตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยนะเรื่องเป็นตัวนี้เฮียต้อยทำส่งโรงแรมอยู่ทำส่งโรงแรมอยู่ก็เป็น600 วัตต์15 นิ้วจะเป็นปากแต่นะข้างในมี network นะลูกค้าตัวนี้จะเป็นโดนน้ำได้เป็นเฮียต้อยใช้ไม้อัดทำก็ น็อตนี่จะไม่ขึ้นสนิมนะน็อตนี่เฮียต้อยทำมาอย่างดีเลยจะไม่ขึ้นสนิมก็สองชุดเหมือนกันฮะใช้ตู้เหมือนกันเฉพาะเสียงกลางโรงแรมนี่เหมือนกันเลยเป็นตะแกรงปั๊มมีฟิลเตอร์กันฝุ่นด้วยนะข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้เลยลูกค้า นะข้างหลังก็จะเป็นเพจเหล็กโลโก้นากาชิอยู่นี่เลยเป็นรุ่น715นะตัวนี้จะเป็นสวิตช์ตัดแหลมถ้าลูกค้าไม่ชอบแหลมลูกค้าก็เอาตัดลงมานะส่วนใหญ่หลวงพ่อเขายังไม่ชอบแหลมเฮียต้อยทำไว้ให้ ข้างๆนี่ก็จะเป็นหูเหล็ก สีนี่ก็สีมันๆเลยนะน็อตก็ไม่ขึ้นสนิมเหมือนกัน ก็เป็นแบรนด์นากาชิเลยนะเป็นแบรนด์นากาชิลูกค้าเลือกได้ ส่วน power เนี่ยเฮียต้อยใช้เป็น 1,200 วัตต์ทุกอย่างก็มีมอกนะก็รับประกันให้1 ปีแต่ดอกไม่รับประกันนะลูกค้าตัวนี้ก็เป็นรุ่น36 36ก็ 1,200 วัตต์18ถ้าเป็นโครงปั๊มนะลูกค้าสามารถทำ4x4ได้เลยถ้า 4x4เนี่ยลูกค้าต้องเพิ่ม power เพื่อมาขับกลางอีก1ตัวแต่ว่าตอนนี้เฮียต้อยทำเป็น 2x2 อยู่ก็ 1,200 วัตต์ตัวนี้ก็พร้อม pre เลยนะ pre ก็เชื่อมต่อบลูทูธได้ลูกค้ากดไปที่โหมดนี่เลยกดไปที่โหมดตัวนี้เลยฮะบลูทูธก็จะขึ้นไฟกระพริบ ภาษาอังกฤษบลูทูธขึ้นลูกค้ากดไปเลยฮะถ้าไม่ BT Speaker ก็ต้องเป็นนากาชิ2ตัวนี้เลยนะ ก็ลูกค้าก็กดถ้ากดเชื่อมต่อแล้วเนี่ย ก็ไฟกระพริบบลูทูธก็จะหยุดเป็นไฟสีแดง ลูกค้าก็ใช้ USB ก็ได้นะ USB ก็ได้อันนี้ก็ใช้ไมค์ได้2ตัวไมค์ได้2ตัวนะอันนี้เป็นเบสของไมค์แหลมของไมค์อันนี้เป็นเสียงกลางของไมค์ตัวลากเสียงของไมค์ echo ของไมค์นะ balance ซ้ายขวาส่วนเยอะอันนี้เป็น master ควบคุมเสียงทั้งหมดควบคุมเสียงทั้งหมดนะลูกค้าใช้ไมค์แล้วมีการหอนมีการวีดวาดขึ้นมาลูกค้าลด master ลงเลยแต่ถ้าไม่ได้ใช้ไมค์แล้วลูกค้าเปิดเพลงต้องเอา master กลับมาไว้ที่เที่ยงนะแต่ถ้ามันไม่หอนลูกค้าก็ไม่ต้องไปลดมัน เอาไปที่เที่ยงเลย3ตัวนี้เป็นเบสนะถ้าลูกค้าเปิดเป็นออเดอร์6ลูกค้าสังเกตไหมเฮียต้อยจะลดเบสลงหน่อยมันจะออกนุ่มๆเนี่ยอันเนี้ยเฮียต้อยจะเอาลงมาหน่อยหนึ่งนะเอาลงมาเหลือ11โมงถ้าลูกค้าไปใช้ทรง BV ตัวนี้นะตัว BV ตัวซ้ายมือเนี่ย นะลูกค้าเอาไว้ที่เที่ยงเลยเอาไว้ที่เที่ยงเลยเสียงเบสจะได้ออกหนักๆนะถ้าลูกค้าใช้ออเดอร์6ลูกค้าลดลงมานิดนึงจะออกนุ่มๆนะ3ตัวนี้เป็นเบสลูกค้าตกแต่งได้อันนี้เป็นกลางนะเอาไว้ที่เที่ยง ลูกค้าลดได้หย่อนได้นะลดได้บวกได้นะเพิ่มได้ตัวนี้เป็นแหลมฮะเป็นแหลมนะเป็นแหลมอันนี้เป็น volume ของเสียงนะ volume ของเสียงตัวนี้ก็เป็น สวิตช์ตัวนี้ก็เป็น AUX AUX เวลาลูกค้าเชื่อมต่อบลูทูธเนี่ยลูกค้าก็กดเข้าไปเลยฮะตัวนี้ไม่ต้องกดนะถ้าลูกค้าใช้สายโทรศัพท์ใช้สายโน้ตบุ๊กใช้สายทีวีลูกค้าก็กดออกมานะให้มันเด้งออกแต่เวลาเปิด power ลูกค้าเปิดไปที่บ่าย 3เลยหรือเปิดหมดก็ได้ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวมันพังเพราะว่า โรงงานรับประกันเครื่องให้1 ปีอยู่แล้ว ก็พร้อมสายดีนะพร้อมสาย2ชุดเหมือนกันและราคาเดียวกันนะเสียงเน้นเลยเสียงกลางโรงแรมแต่เรื่องเสียงกลางโรงแรมลูกค้าถ้าอยู่ต่างจังหวัดอยู่ไกลนะลูกค้า ไม่สะดวกมาที่โรงงานมาฟังเรื่องเสียงกลางเนี่ยส่วนตัวเฮียต้อยเองเนี่ย จะรับผิดชอบให้ลูกค้าเลยว่าเสียงกลางตัวเนี้ยเป็นตัวท็อปเลยนะเป็นตัวท็อปเลยเฮียต้อยทำส่งโรงแรมอยู่ ชุดนี้นะชุด2x2 ทั้งชุดนี้เลยนะพร้อมสาย 1.5 ยาว2 เมตรเลยนะพร้อมสายสัญญาณลูกค้าไปถึงก็ไปเปิดได้เลยนะ32,900นะลูกค้าอย่างชุดเนี้ยก็จะไม่รวมค่าขนส่งถ้าลูกค้าก็จะให้ส่งค่าขนส่งเท่าไหร่ลูกค้าถามแอดมินได้เลยว่าระยะไกลระยะใกล้ค่าขนส่งก็จะแตกต่างกันแต่ว่าจะให้ทีมงานบริษัทไปส่งลูกค้าก็ติดต่อแอดมินได้เลยว่าจะให้ไปส่งอย่างไงนะทีมงานก็มีวิ่งทางทีมงานก็จะมีอยู่4ทีมเป็นรถกระบะรถตู้ทึบนะ2ชุดเนี่ยลูกค้าเหมือนกันราคาไม่รวมค่าขนส่งนะลูกค้าเลือกได้เลยช่วงนี้บอกก่อนเป็นของปั๊มนะเป็นของมันตู้โดนฝนไม่ได้แต่ว่าเสียงกลางตัวโรงแรมโดนได้ตัวนี้โดนได้ฮะรับประกันโดนฝนได้ตัวนี้โดนได้เพราะว่าจะต้องใช้ไม้อัด20 มิลตันแต่ตัวเนี้ยแต่ถ้าลูกค้าจะเปลี่ยนเป็นโครงหล่อลูกค้าติดต่อแอดมินได้เลยว่าเปลี่ยนเป็นโครงหล่อราคาต้องเพิ่มขึ้นเท่าไหร่แต่ power ไม่ต้องเปลี่ยน2x2 แต่ลูกค้าจะเปลี่ยนเป็นไม้โดนฝนได้ไม้อัดแท้นะไม้อัดเกรด A โดนฝนได้ลูกค้าก็ถามแอดมินได้เลยว่าราคาต้องเพิ่มอีกเท่าไหร่นะบริษัทจะทำหมดเลยฮะทำทุกสิ่งทุกอย่างว่าทั้งโดนฝนทั้งธรรมดาทั้งไม่โดนฝนลูกค้าเลือกได้เลยนะช่วงนี้ใกล้สงกรานต์แล้วแต่บอกลูกค้าก่อนว่า ให้ลูกค้ารีบสั่งก่อนนะเพราะว่าของในบริษัทมันมีพร้อมอ่ะ แต่ว่าทางขนส่งเนี่ย ตอนนี้เขาจะช้าหน่อยเพราะว่างานเขาเยอะเขาจะไปส่งถึงให้หน้าบ้านเลยนะก็ รบกวนลูกค้ารีบสั่งก่อนแต่ว่าเวลาลูกค้าสั่งเนี่ย ส่วนตัวเฮียต้อยเนี่ยทางบริษัทเนี่ยจะให้ลูกค้าโอนเงินค่าขนส่งนะโอนเงินค่าขนส่งมัดจำให้ทางบริษัทก่อนลูกค้าไม่ต้องกลัวเลยนะเฮียต้อยรับผิดชอบเรื่องเงินเรื่องทองเพราะว่าการโอนมันต้องโอนเข้าบริษัทนะบริษัทที่เฮียต้อยเป็นเจ้าของอยู่บริษัทนากาชินะลูกค้าโอนได้เลยฮะโอนค่ามัดจำไว้ก่อนเพราะว่าโอนค่าขนส่งไว้ก่อนแต่เรื่องค่าขนส่งค่าเงินเรื่องทองลูกค้าสบายใจได้เลยเฮียต้อยรับผิดชอบให้ลูกค้าเองนะลูกค้าสบายใจได้เลยนะ